ในปัจจุบันนั้น โรงเรียนบ้านดอนซากราษฎร์อุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางสาวณรดา จิตแก้วดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวน 11 ท่าน ดังนี้ ด้านนักเรียนในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 143 คน แบ่งเป็นระดับอนุบาล 42 คน และระดับประถมศึกษา 101 คน โดยได้บริหารงานตั้งแต่เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2564 จนถึงปัจจุบัน โดยได้ใช้หลักบริหารรูปแบบบวร โดยใช้หลัก 4 บ ดังนี้ บ 1 บารมีผู้นำ คือการสร้างภาวะผู้นำที่น่าเคารพ เป็นที่ศรัทธา มีศักยภาพในการจูงใจ มีความเข้าใจ เอาใจใส่ต่อบทบาทหน้าที่ของตนเอง พร้อมเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัด บ 2 ร่วมใจบำเพ็ญ ร่วมแรงร่วมใจ คนในชุมชน บ้าน วัด โรงเรียนร่วมใจ พร้อมสนับสนุนตามบทบาทและหน้าที่ด้วยความเต็มใจ ในการพัฒนาความสร้างสรรค์ให้เกิดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษา โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ บ 3 บูรณาการสานพลัง คือร่วมกันวางแผนดำเนินงาน ช่วยเหลือสนับสนุน ประสานงานระหว่าง บ้าน วัด โรงเรียน หน่วยงาน องค์กรภายใน และองค์กรในชุมชน บ 4 บริหารสู่ความยั่งยืน คือร่วมมือกันทำตามแผนงานไปสู่เป้าหมายที่เกิดจากการมีส่วนร่วมระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน โดยผู้บริหารจะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในหลักการบริหาร รวมไปถึงการครองตน ครองคน และครองงาน เน้นตรรกะแนวคิดในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้ยังได้นำหลักคุณธรรมมาใช้ในการประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โรงเรียนบ้านดอนซากราษฎร์อุปถัมภ์ได้มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายอย่างชัดเจน มีหัวหน้าฝ่ายเป็นผู้ดำเนินงาน โดยทำงานควบคู่ไปกับผู้บริหาร นอกจากนี้ยังได้ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกทั้งนโยบายของจังหวัดนครปฐม และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 ในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆ เช่น โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาทางวิชาชีพ ด้านการพัฒนาครู และการจัดการเรียนการสอน มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับครู ในหัวข้อ อบรมครูให้เป็นยูทูบเบอร์ด้วยระบบออนไลน์ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ครูนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนแก่ผู้เรียน เกิดนวัตกรรมการสอนโดยใช้คลิปวิดีโอผ่านสื่อออนไลน์ มีการสอนด้วยระบบแอปพลิเคชัน Google Meet Zoom โดยคุณครูมีช่อง YouTube เป็นของตนเอง เป็นช่องการศึกษา เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเองได้ทุกเวลาที่ต้องการ ทำให้ผู้เรียนเกิดมิติใหม่ๆ ในด้านเทคโนโลยีการศึกษา และเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และเกิดการพัฒนาตามศักยภาพ ส่งผลให้คุณครูได้รับรางวัลสุดยอดเทคนิคประถม สู่การพัฒนาผู้เรียนสู่การเป็นเลิศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางสังคม โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายพาน้องกลับมาเรียน คือนักเรียนในเขตบริการทุกคนจะต้องได้รับการจัดการศึกษาภาคบังคับ และเมื่อพบนักเรียนมีปัญหา ก็จะต้องดำเนินการพากลับมาเรียน ทางโรงเรียนได้ดำเนินโครงการเรียนฟรี 15 ปี อย่างเท่าเทียมกันจากภาครัฐในเรื่องของการจัดการศึกษา โดยมีการคัดกรองนักเรียนที่มีพฤติกรรมการเรียนช้าในด้านการอ่านการเขียน เพราะการอ่านการเขียนเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนานักเรียนในวิชาต่างๆ โดยนำนักเรียนที่มีพฤติกรรมการเรียนช้าพาซ่อมเสริมเพิ่มเติมในชั่วโมงซ่อมเสริม และทางโรงเรียนยังได้ดำเนินกิจกรรมอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย เพื่อซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีพฤติกรรมการเรียนรู้ช้า และสร้างความตระหนักเพิ่มเติม เสริมให้นักเรียนที่มีพัฒนาการที่ดีอยู่แล้ว ได้รับการต่อยอด โดยเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เด็กทุกคนจะต้องได้รับการพัฒนาไปพร้อมๆ กันตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ในด้านการจัดการเรียนการสอน มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนทั้ง 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี ตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยให้นักเรียนมีคุณภาพสู่ศตวรรษที่ 21 มีทักษะ 3R 8C และตอบสนองความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้จัดกิจกรรมรูปแบบ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ควบคู่กับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข โดยในระดับผู้เรียนชั้นปฐมวัย มุ่งเน้นพัฒนาทั้ง 4 ด้านให้สมดุล ส่งเสริมทักษะด้าน EF ฝึกกระบวนการคิดของสมองส่วนหน้าที่เกี่ยวกับความคิด ความรู้สึก การไตร่ตรอง การควบคุมอารมณ์ การยืดหยุ่นทางความคิด มีการตั้งเป้าหมาย วางแผน มุ่งมั่น ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นเพื่อให้เกิดผลสำเร็จ โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Project Approach และมุ่งส่งเสริมให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 อ่านออกเขียนได้ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 อ่านคล่องเขียนคล่อง มีทักษะอาชีพ ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล โรงเรียนบ้านดอนซากราษฎร์อุปถัมภ์เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ มุ่งสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี ดำเนินชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนา โดยเล็งเห็นว่าเมื่อนักเรียนมีคุณธรรมนำใจ นักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องในการเป็นพลเมืองที่ดี จากการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธ ส่งผลให้ได้รับรางวัลในโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้าเชิงคุณภาพ ครอบครัวอบอุ่น ผ่าน 5 ระดับดาวทอง ชั้นคุณภาพที่ 2 ในปี 2564 ผลสำเร็จนอกเหนือจากการพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้อ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณได้ตามศักยภาพ ยังส่งผลถึงด้านจิตใจ นั่นคือผู้เรียนมีคุณภาพ นำปัญญาพัฒนาทักษะชีวิต ดังคำขวัญของโรงเรียน นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับความไว้วางใจและความเชื่อมั่นจากชุมชน ผู้ปกครอง ในการจัดการศึกษา ส่งผลให้มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี และได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการเข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน